Bad enough life we've earned it. Don't tell the others, but it's all getting old. I mean, how many more times must our stories be told? And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
สวัสดีด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมแม็กซ์แม่นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลด โปรแกรมอัดคลิปที่เรียกว่า Camtasia Studio แปด นะครับ เออนี่ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้ description นะครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดขวา นี่ครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดต่อไป ดาวน์โหลดต่อไป ก็จะพอโหลดเสร็จนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีอันนี้คำคลิกอันนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บอะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ แต่ข้างในจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้โฟลเดอร์แบบนี้ไม่ของดราก้อนบอลเนี่ย รออันนี้โหลดเสร็จเดี๋ยวผมมาครับ โอเคครับ มันก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมา กดที่ขวาครับ extract here อันนี้ครับ เนี่ยที่เมาส์ผมชี้เนี่ยพอเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะได้อันนี้มา นี่ครับ กดอันแรกไปครับ กดอันนี้ครับ ที่สีฟ้านี่ โอเค รอถึงร้อยนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งพอเต็มร้อยปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง อ่า พอหายไปปั๊บ มันก็จะจะจะเป็นอย่างนี้ แต่ผมโหลดไว้แล้ว ก็มันจริงๆ มันนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้คนโหลดแล้ว อ่าถ้าคน ยังไม่เคยโหลดก็ติ๊ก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 ไปเรื่อยๆอ่ะแต่ผมโหลดแล้ว ก็ออก ออกสลับ ออกนี่ครับ ถ้า จะไม่จะไม่ให้มีขีดจำกัดใน การอัปโหลดคลิปนะครับกดเข้าที่แคป กดเข้าไปครับ นี่ครับ กด Add Server แล้วก็ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมทำแล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องทำ พอ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ โฟลเดอร์นี้มา นี่ โอเคครับ แล้วคุณก็เข้าไปมันก็จะ ได้มาอันนี้อันนี้อันนี้มันต้องกดอันนี้นี่ ซ้ายบนที่มันเป็นสีแดงๆนี่ อ่างั้นสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ อย่าลืมกด ไลค์ แชร์ Subscribe จบคลิปนี้ครับ